รู้สึกอบอุ่นที่คุณเปิดดูเรา ผมลีหกพันมาพบกับเพื่อนคนพิการอีกครั้งนะครับ มีแอปพลิเคชันอยู่ตัวหนึ่งครับที่ให้ความเป็นเพื่อนให้ข่าวสารให้สาระดีๆกับเราในแต่ละวัน คือแอปพลิเคชันจสร้อยนั่นเองครับ เจ เอส เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับ แล้วก็หนึ่งศูนย์ศูนย์ หรือที่เราเรียกกันว่าจสร้อยนั่นเองครับ หลักๆแล้วเขาจะให้ข่าวสารเรื่องการจราจรภายในกรุงเทพนะครับ อุบัติเหตุ หรือว่าข่าวสารทางสังคมอะไรประมาณนี้ฮะ แต่ณปัจจุบันนี้ช่วงที่ว่าโควิดกำลังระบาดไปยังพื้นที่ต่างๆ มาตรการของรัฐที่เข้ามาควบคุมดูแลข่าวสารในแต่ละวันที่นำเสนอนี้โอ้เข้มข้นและน่าติดตามมากเลยครับ อยากจะฝากให้กับเพื่อนๆนะครับ เข้าไปที่ App Store หรือ Play Store แล้วไปเลือกแอปนี้นะครับ มาติดตั้ง เชื่อว่าสาระที่เป็นคุณค่าทางจิตใจและเป็นคุณค่ากับการเป็นอยู่ในแต่ละวันเนี่ยแฝงไว้อยู่ในแอปนี้อีกเยอะนะครับ ลองเข้าไปดูเลยครับว่าขั้นตอนการใช้งานเป็นยังไงบ้าง
เข้าไปที่จสร้อยครับ
S หนึ่งร้อย S
double tap เข้าไปนะครับ
S หนึ่งร้อยลาโคนาเบอร์ปุ่ม
เมื่อเข้ามาด้านในหน้าตาของการจัดเรียงเมนูจะเป็นประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะใช้หนึ่งนิ้วปัดไปทางขวาเรื่อยๆเพื่อสำรวจเมนูต่างๆนะครับ
S หนึ่งร้อย หัวข้อ Icon Number Setting Normal ปุ่ม อาจเป็นไปได้ การตั้งค่า
ตรงนี้จะเป็นเมนูการตั้งค่า ในกรณีที่เราต้องการตั้งค่าโปรไฟล์ เปลี่ยนภาษา ติดต่อกับผู้ดูแลระบบ แล้วก็ถอนการติดตั้งก็ใช้เมนูนี้นะครับ
Radio
ตรงนี้จะเป็นวิทยุนะครับ ด้านในก็มีรายละเอียดอยู่พอควรเดี๋ยวค่อยแวะเข้ามาดูกันครับ
S O S
ตรงนี้จะเป็นการแจ้งเหตุด่วนเหตุร้ายโดยที่เราต้องการระบุถึงตำแหน่งที่ตั้งที่เราอยู่ณขณะนั้นนะครับ
Incident
อันนี้จะเป็นไฮไลท์ประจำวันนะครับ
App
ตรงนี้จะเป็นแผนที่
P N C News
ตรงนี้จะเป็นข่าวสารที่ในแต่ละด้านที่คอยอัปเดตในแต่ละวันนะครับ
Twitter
อันนี้จะเป็น Twitter ครับ
Slash found
อันนี้ของหายได้คืนเมนูนี้ครับ แล้วตรงนี้
S หนึ่งร้อย plus
เมนูนี้จะเป็นจำนวนแต้มจำนวน point ที่เราได้รับการสะสมจากการติดตามจสร้อยนั่นเองครับ แล้วก็สามารถแลกของขวัญแลกของรางวัล หรือว่าเข้าร่วมกิจกรรมต่างๆได้จากเมนูนี้นะครับ มาที่เมนูวิทยุนะครับ double tap เข้าไปครับ
I sleep time ปุ่ม ตั้งเวลาหยุด ปุ่ม
ด้านในก็จะมีประมาณนี้ครับ จะมีตั้งเวลาหยุดได้ด้วยนะครับ
I B S หนึ่งร้อย normal สถานีวิทยุจุดจุดหนึ่งศูนย์ศูนย์
ตรงนี้เมื่อ double tap เข้าไปก็จะเป็นเสียงจากทางสถานีเลยครับ
สถานีวิทยุจุดจุดหนึ่งศูนย์ศูนย์
degrees.
สถานีวิทยุจุดจุดหนึ่งศูนย์ศูนย์
เมื่อเราปัดขวาเลยไปนะครับ
I play ปุ่ม I play music no live music
ก็จะเป็น Live Music นะครับ ซึ่งมีเสียง sound เสียงเพลงนะครับ โดยที่ไม่มีผู้ร้องครับ
I play ปุ่ม I music เพลงลูกทุ่ง
ตรงนี้เพลงลูกทุ่งนะครับ
เพลงไทยสากล
ตรงนี้เป็นเพลงไทยสากลนะครับ ทั้งหมดที่ว่ามาตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ
หากต้องการติดต่อกับทางสถานีนะครับ สามารถติดต่อได้ที่ดอกจันหนึ่งศูนย์แปดนะครับ แล้วโทรออก โทรฟรีครับ ทั้ง เอ ไอ เอส ดี แท็ก แล้วก็ True นะครับ หรือ หนึ่งหนึ่งสามเจ็ด นะครับ
มาดูปุ่มแจ้งเหตุด่วนเหตุร้ายในกรณีที่เราต้องการระบุตำแหน่งที่ตั้งนะครับ
เอส โอ เอส
ตรงนี้ครับ double tap เข้าไป
บี ที เอ็น Alpha โทปุ่ม
ข้างในนะครับ
เฉพาะลูกค้า ขอความช่วยเหลือเร่งด่วน ฟรี กรุณากดปุ่มยืนยัน
อย่างนี้ครับ
สำคัญที่สุด จำรหัสนี้ บี ที เอ็น Confirm Normal ปุ่ม
เขาจะให้ confirm ตรงนี้ double tap เลยครับ
บี ที เอ็น Confirm Normal เฉพาะลูกค้า เอ ไอ เอส ไม่มีค่าบริการ
เขาแจ้งว่าเฉพาะลูกค้า เอ ไอ เอส ไม่มีค่าบริการ ซึ่งจริงๆแล้วไม่ว่าจะเป็น ดี แท็ก หรือว่า True นะครับ ก็จะฟรีค่าบริการเหมือนกันครับ เพียงแต่ซิมที่อยู่ในตัวเครื่องผมตอนนี้เป็น เอ ไอ เอส เขาก็เลยแจ้งอย่างนี้ครับ
การทำงานหยุด บี ที เอ็น Confirm Normal ปุ่ม บี ที เอ็น Confirm Normal ปุ่ม
เขาบอกให้ยืนยันนะครับ double tap ตรงนี้ครับ
บี ที เอ็น Confirm Normal กำลังระบุตำแหน่งของท่าน
รอนิดนึงครับ
ภายในศูนย์วินาที จำรหัสนี้ หก เจ็ด รหัส หก เจ็ด
แล้วก็จะแจ้งตัวเลขสองหลักให้เราจำไว้ แล้วก็รหัสอันนี้นำไปแจ้งกับเจ้าหน้าที่เพื่อว่าเจ้าหน้าที่สามารถหาพิกัดที่เราอยู่ณขณะนั้นนะครับ
บี ที เอ็น Confirm Normal ปุ่ม
ตรงนี้จะเป็นปุ่ม Confirm ครับ double tap เลยครับ
เตือน เลือกอยู่ โทร ศูนย์ สอง สอง สาม แปด ลบ แปดพันเจ็ดร้อยแปดสิบเจ็ด
ก็จะขึ้นมาสองเมนูนะครับ อันที่หนึ่งก็จะมีเบอร์โทรนะครับ ถ้าเกิดเรา double tap ตรงนี้ก็จะเป็นการโทรออกไป ยังสถานีนั่นเองครับ ตรงนี้จะดีกับเราตรงที่ว่าบางทีมีเหตุด่วนเหตุร้ายมา เราไม่ต้องค้นหาเบอร์ ไม่ต้องจำเบอร์ประมาณนี้นะครับ
ยกเลิก ปุ่ม
แล้วเมื่อปัดขวามาก็จะเป็นปุ่มยกเลิกนั่นเองครับ ในกรณีที่เราเปลี่ยนใจหรือว่าเหตุการณ์นั้นดูว่าโอ้ยังไม่รุนแรงถึงกับต้องแจ้งก็ยกเลิกได้นะครับ อันนี้ผมแค่สาธิตแล้วก็ขอยกเลิกออกมาครับ
ยกเลิก
หรือติดต่อผ่าน ไลน์ ก็ได้ด้วยนะครับ ในขณะที่เราใช้แอปพลิเคชันจสร้อยอยู่ ในขณะที่เราฟังวิทยุอยู่สามารถออกมาใช้แอปต่างๆได้ด้วยครับ ออกมาใช้ ไลน์ ใช้ เฟซ นะครับ ตามตัวอย่างนี้ครับ
ให้ไปอยู่บนออนไลน์ทั้งหมด
ทำงานอยู่ ปุ่ม ประวัติการใช้สิทธิ์
นะฮะเพราะว่าโลกมันก็กำลังจะเปลี่ยนไปทางนั้น
เอสหนึ่งร้อย เอสหนึ่งร้อย plus
ค่ะ
นะครับ
คะแนนสะสม ปุ่ม
หลังสถานการณ์ของโควิดสิบเก้า
หนึ่งหมื่นห้าพันสองร้อยสิบเจ็ด
เนี่ยเราเองก็ไม่รู้หรอกนะฮะว่า พฤติกรรมผู้บริโภคหรือว่าคนซื้อหรือสถานการณ์ต่างๆเนี่ยมันจะกลับมาเหมือนเดิมไหม
เอสหนึ่งร้อยกล้อง S ไลน์รายการใหม่สิบหกรายการ
อืม
ซึ่งแนวโน้มคือไม่นะ
คือ จริงเหรอหมายถึงเราจะติดใจการ
อืม
กลุ่มข่าวสารแก้ไขปุ่มแชท
จ่ายการช็อปการอะไร
นี่คือ new
แชทใหม่
ต่ออะไร
กลุ่ม
normal
ออนไลน์
ข่าวสารและ
ที่เราใส่
อืม
เอสหนึ่งร้อย
กันอยู่นี่
อืม
นะเราใส่จัดรายการนี่คือ
เอส หนึ่งร้อย
new normal
ค่ะ
เราเว้นระยะห่างกันเนี่ยห้องส่งเราพื้นที่จำกัดก็หนึ่งเมตรนี่ก็
ค้นหาแชทปุ่ม
ค่ะ
คือ new normal นะฮะก็คือ
โพสต์ ปุ่ม แจ้งสูญหาย ปุ่ม
อ่าสิ่งที่ต่อไปทุกคนจะต้องมีชีวิตแบบนี้
ไฟล์แนบปุ่ม ปุ่มเมนูบัญชี
อืม
คือ
ทางการ ปุ่มคีย์บอร์ดปุ่ม
ธุรกิจมันก็ต้องกลับมาเปิดนะฮะนำขึ้นให้ก่อนเลยเนื่องจากว่า
แต่สองครั้งบนหน้าจอเพื่อแสดงปุ่มบันทึกข้อความเสียง แสดงเมนู
อันนี้ถือว่าเป็นเคสตัวอย่างที่ดีมากๆที่ผมเห็นมานะฮะ
ปุ่มเมนูบัญชีทางการ
คอร์สสอนสีน้ำออนไลน์
เห็นด้วยกับเนื้อหาที่นำมาแบ่งปันให้กำลังใจกับทุกคนครับเข้าบรรยากาศ
อืม
คุณเคยคิดไหมว่าการเรียนศิลปะสามารถเรียนออนไลน์ได้อะ
ได้ดีเลยครับหอยี่สิบเอ็ดสิบเก้า วันนี้ เมนูในห้องแชทปุ่ม
อืม
เนี่ย
นั่นน่ะสิ
วันนี้
นี่ผมอขอยกตัวอย่างเพจนี้มาเลยซึ่ง
เห็นด้วยกับเนื้อหาที่นำมาแบ่งปันให้กำลังใจกับทุกคนครับเข้าบรรยากาศได้ดีเลยครับหอ
ดีมากแล้ว
เสียแล้วเราต้องเสียตังค์ไหมแบบนี้
ยี่สิบเอ็ด สิบเก้า
เสียฮะ
และการเข้ารับฟังในแต่ละช่วงก็จะมีแต้ม มาดูว่าจำนวนแต้มที่ได้รับในแต่ละช่วงครับ
ดูเลยมันไม่ไม่มีรายชื่อฉันอยู่ในนี้อะไรอย่างเงี้ยนะ
อืม
คุณได้รับห้าคะแนนจากการใช้งานเรดิตกลงปุ่ม
หรือเข้าไปที่เว็บไซต์ อะไรอะ Farmer ของเขาอะนะฮะแล้วก็กรอกเลขบัตรประชาชนแล้วก็ให้มันขึ้นว่า
คุณได้รับคะแนน
เลขบัตรประชาชนนี้ไม่ได้เป็นเขาไม่มีข้อมูลเกษตรกรเนี่ยคุณก็แคปไปอันนี้คือหลักฐานที่คุณสามารถแสดงเวลาคุณ
ตกลงปุ่ม คุณได้รับสองคะแนนจากการใช้งานตกลงปุ่ม
อืม
ตกลงปุ่ม
อุทธรณ์นะฮะ
คุณได้รับแปดคะแนนจากการใช้งาน
ไม่ใช่คุณ
ตกลงปุ่ม
แค่กดอุทธรณ์แล้วคุณบอกว่าก็ไม่ได้ทำแล้วอ่ะก็ไม่ได้เป็นแล้วอ่ะ
คุณได้รับคะแนน
อืม
แต่ไม่มีอะไร
I play
<laughs> ไม่มีประโยชน์เดี๋ยวคุณก็โดน
คุณได้รับคะแนน คุณได้รับหนึ่งคะแนนจากการใช้งาน ตกลงปุ่ม
ยกเลิกสิทธิ์มาอีกอยู่ดีนะครับหาหลักฐานที่ฟังขึ้น
ตกลงปุ่ม คุณได้รับ
ใช่
ยี่สิบสี่
นะเ
คะแนนจาก
ให้
พื่อตัว
การใช้งาน
ให้
คุณเอง
เรดิโอตกลงปุ่ม
มันฟังขึ้นแล้วก็
คุณได้รับคะแนน
นะฮะ ว่าใครที่รู้ตัวว่าอยู่ในภาพนั้นนะ
คุณได้รับเจ็ดสิบสองคะแนนจากการใช้งานเรดิโอ ตกลง ปุ่ม
ใครที่รู้ตัวว่าอยู่ในภาพรู้ตัวว่าไปไปต่อแถวเนี่ยก็ขอให้คุณกักตัวเอง
คุณได้รับคะแนน
และนอกจาก จะมีสาระดีๆ เนื้อหาดีๆของสังคมนำมาฝากนำมาแลกเปลี่ยนในแต่ละวันแล้วนะครับ ยังจะมี point มีแต้มจากการใช้งานในแต่ละวันนะครับ เป็นแต้มสะสมให้แลกของรางวัลของขวัญกันนะครับ ผมเองเคยได้รับรางวัลอันนี้มาแล้วเมื่อปลายปีที่แล้วครับ และเอกลักษณ์เฉพาะตัวของผู้ดำเนินรายการในแต่ละช่วงนะครับ เรียกว่าเป็นรูปแบบเฉพาะ ของผู้ดำเนินรายการ
ทุกสิ่งทุกอย่างไม่ว่าจะดีหรือไม่ดีมันคือบทเรียน
ค่ะ
เพื่อที่เราจะได้เดินหน้าต่อไป
แต่ประเทศของเราค่อนข้างจะรับมือได้ได้ดีใช่ไหมครับ
ค่ะ
ผมก็เลยไปดูพอดีมันมีต้นแบบของทางเกาหลีที่เขาโพสต์ลงมาในเฟซเนาะว่าเออ
แต่ละช่วงของสถานีนะครับจะมีประเด็นแล้วก็เนื้อหา
มันมีห้องสำหรับตรวจเชื้อโดยที่ไม่จำเป็นจะต้องไปสัมผัสกับผู้ป่วยได้โดยตรง
ที่แตกต่างกันไปครับ
อืมค่ะ
ผมก็เริ่มออกแบบ
เราต้องรอดไปด้วยกันนะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ
หากเห็นว่าสาระดีๆที่เรานำมาฝากวันนี้เป็นประโยชน์กับเพื่อน ฝากกดติดตามและกดไลค์กดแชร์ให้กับเราด้วยครับ